พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ดินในพระหัตถ์ของพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในรายการของเราเหมือนหลายท่านได้รับทราบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเราจะมีการศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าสลับกันไปสลับกันมาระหว่างพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่พระคัมภีร์ที่เป็นในหมวดจดหมายฝากบ้างสลับมาเป็นพระคัมภีร์ในภาคพันธสัญญาเดิมพระคัมภีร์ในหมวดประวัติศาสตร์ในหมวดผู้เผยพระวจนะน้อยผู้เผยพระวจนะใหญ่อะไรทำนองนี้สลับสับเปลี่ยนกันไปกันมาเพื่อที่ว่าเราทั้งหลายจะได้มีโอกาสเรียนรู้พระคำของพระเจ้าในหลากหลายมุมมองในช่วงระยะเวลาสั้นๆสลับสับเปลี่ยนกันไปกันมาเพื่อเราจะได้มีโอกาสมีภาพในการกระทำกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่แตกต่างกันไปทั้งในพันธสัญญาเดิมและในพันธสัญญาใหม่นะครับซึ่งเป็นกิจการของพระเจ้าที่เราควรจะเรียนรู้และควรจะมีความเข้าใจในมุมกว้างด้วยนะครับไม่ใช่เจาะจงเรียนพระธรรมของพระเจ้าบทใดบทหนึ่งเล่มใดเล่มหนึ่งเอาแค่เท่านั้นเอาที่เราชอบเอาที่เราประทับใจแล้วก็กินใจเท่านั้นละเลยบทอื่นๆก็คงจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์ทุกบททุกตอนทุกเล่มนั้นได้รับการดลใจจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีสิทธิอำนาจในการเสริมสร้างเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลายเหมือนเหมือนกันเท่าๆกันนะครับ คุณผู้ฟังครับในวันนี้ผมจะขอพักการศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เอาไว้ตรงจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลถึงทิโมธี ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สี่เอาไว้ตรงนั้นเลยนะครับแล้วเราจะข้ามมาเรียนรู้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะครับในพระธรรมเยเรมีย์ซึ่งวันนี้เราจะมาศึกษากันตั้งแต่บทที่สิบแปดเรื่อยไปนะครับก่อนที่เราจะมาศึกษาในพระธรรมตอนนี้ผมจะขอนำบทนำสู่พระธรรมเยเรมีย์มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังก่อนนะครับซึ่งมีใจความว่า เรารู้สึกดีเมื่อสัมผัสได้ว่า พระวจนะของพระเจ้ากำลังตรัสกับเราเป็นการส่วนตัว และเราก็ควรจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่อย่างแน่แท้ ยังทรงทำงานผ่านพระวจนะและผ่านคนธรรมดาสามัญนะครับ ท่านเยเรมีเป็นผู้เผยพระวจนะที่เป็นคนเปราะบางขี้อายและบางครั้งก็ไม่มีความมั่นคงหวั่นไหว สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับพระเจ้า ผู้ทรงเรียกเยเรมีเข้าสู่พันธกิจที่สร้างแรงบันดาลใจ และเต็มไปด้วยพลังนะครับ นี่เป็นด้านต่างๆที่น่าสนใจ ซึ่งเราจะมีโอกาสได้มาสำรวจเรียนรู้ด้วยกันในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับและเราก็จะพบว่าพระธรรมเยเรมีนั้นเป็นพระธรรมที่ค่อนข้างทันสมัยมากเหมือนกัน แม้จะเป็นพระธรรมที่ทันสมัย แต่เราควรจะต้องตระหนักว่าถ้อยคำเหล่านี้มาถึงเราผ่านจากกาลเวลาเก่าก่อนนานมาแล้ว ในขณะที่เยเรมีกำลังคร่ำครวญถึงการล่มสลายของอิสราเอลแต่ชาวอังกฤษโบราณเพิ่งกำลังเข้าสู่ยุคโลหะนะครับ การที่เราจะด่วนสรุปด้วยบริบทของยุคปัจจุบันอาจจะไม่เป็นประโยชน์อะไรเท่าใดนัก ถึงแม้ว่าเวลานี้ที่เรากำลังศึกษากันเราอาจจะว่าเรากำลังศึกษาหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าเยเรมี แต่ว่าความจริงแล้วนะครับในสมัยของพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนั้นยังไม่ได้มีการแบ่งแยกหมวดหมู่บทเล่มให้เกิดขึ้นเหมือนอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับดังนั้นเราจึงไม่ควรคาดหวังว่าเมื่อเรากำลังศึกษากำลังอ่านในพระธรรมเยเรมี เราจะได้พบว่ามีการเล่าเรื่องราวที่ชัดเจนเรียงลำดับตามกาลเวลาตามไทม์ไลน์ต่างๆชัดเจน หรือมีการพัฒนาแนวคิดต่างๆไปตามตรรกะความเข้าใจของคนในยุคปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องราวที่สับสนวกวนและอาจจะย้อนไปย้อนมาอาจจะมีความเข้าใจยากสักนิดหนึ่งนะครับและอีกประการหนึ่งเราก็ไม่ควรที่จะรู้สึกตกใจหรือรู้สึกช็อกถ้าหากว่าเราไปอ่านเจอการกระทำหรือการแสดงออกถึงความรู้สึกถึงอารมณ์ความโหดร้ายของคนในยุคนั้นซึ่งดูแปลกประหลาดไปหรืออาจจะเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจสำหรับพวกเรานะครับดังนั้นเมื่อเรากำลังเริ่มต้นศึกษาบทเรียนของพระเจ้าในพระคัมภีร์นี้จึงอยากจะหนุนใจเราให้ชัดเจนว่าในพระธรรมตอนนี้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องที่เราไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้แต่ก็ยังมีอีกมากมายหลายสิ่งหลายอย่างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสามารถตรัสกับคริสตจักรของพระองค์ได้และเสริมสร้างเราได้ด้วย ดังนั้นจึงหนุนใจเราทั้งหลายนะครับที่จะให้เราศึกษาพระธรรมตอนนี้ด้วยความยำเกรงพระเจ้าด้วยใจถ่อมและด้วยความมั่นใจในฤทธิอำนาจแห่งพระคำของพระเจ้าแม้ว่าผู้คนจะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะวิถีชีวิตมากมายตั้งแต่ยุคเยเรมีมาจนถึงยุคของเราในปัจจุบันนี้ก็ตามแต่ว่าพระเจ้าผู้ทรงประกอบด้วยปัญญาและเปี่ยมด้วยความรักนั้นพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียวตลอดช่วงระยะของกาลเวลาที่ผ่านไปนานเท่าใดพระองค์ยังทรงเหมือนเดิมจนถึงทุกวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้ อยู่ในพระธรรมเยเรมีบทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองและพระธรรมเยเรมีบทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมเยเรมีบทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง และพระธรรมเยเรมีบทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ช่างหม้อและดินเหนียว พระวจนะซึ่งมาจากพระยาเวห์ถึงเยเรมีว่า จงลุกขึ้นไปที่บ้านของช่างหม้อ เราจะให้เจ้าได้ยินถ้อยคำของเราที่นั่น ข้าพเจ้าจึงลงไปที่บ้านของช่างหม้อ และเขากำลังทำงานอยู่ที่แป้นหมุนและภาชนะดินซึ่งกำลังทำนั้นเสียอยู่ในมือของช่างหม้อเขาจึงปั้นใหม่ให้เป็นภาชนะอีกลูกหนึ่งตามที่เขาเห็นว่าควรทำแล้วพระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เราจะกระทำแก่เจ้าอย่างที่ช่างปั้นหม้อนี้ทำไม่ได้หรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ นี่แน่พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เจ้าอยู่ในมือของเราอย่างดินเหนียวอยู่ในมือของช่างปั้นหม้อ ถ้าเวลาใดก็ตามเราประกาศเกี่ยวกับประชาชาติหนึ่ง หรือราชอาณาจักรหนึ่งว่าเราจะถอนและพังและทำลายมันเสีย แต่ถ้าประชาชาตินั้นซึ่งเราได้ลั่นวาจาไว้ หันเสียจากความชั่วของตน เราก็จะกลับใจจากโทษซึ่งเราได้ตั้งใจจะทำแก่ชาตินั้นเสีย และถ้าเวลาใดก็ตาม เราได้ประกาศเกี่ยวกับประชาชาติหนึ่งหรือราชอาณาจักรหนึ่งว่า เราจะสร้างขึ้นและปลูกฝังไว้ และชาตินั้นได้ทำชั่วในสายตาของเรา ไม่ฟังเสียงของเรา เราก็จะกลับใจจากความดีซึ่งเราตั้งใจจะทำกับชาตินั้นเสีย เพราะฉะนั้นตอนนี้จงกล่าวแก่คนยูดาห์และชาวเมืองเยรูซาเล็มว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เรากำลังก่อสิ่งร้ายไว้สู้เจ้า และคิดแผนงานอย่างหนึ่งไว้สู้เจ้า ทุกคนจงกลับเสียจากทางชั่วของตน จงซ่อมทางและการกระทำของเจ้าทั้งหลาย การดื้อดึงถือรูปเคารพของอิสราเอล แต่เขาทั้งหลายกล่าวว่าเหลวไหล เราจะดำเนินตามแผนงานของเราเองและต่างจะทำตามความดื้อดึงแห่งจิตใจชั่วของตน พระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เหยือกดินที่แตก พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงไปซื้อเหยือกดินของช่างหม้อมาลูกหนึ่ง แล้วพาผู้ใหญ่บางคนของประชาชน และปุโรหิตอาวุโสบางคน ไปที่หุบเขาเบนหินโนม ตรงทางเข้าประตูกองเศษหม้อ และที่นั่นจงป่าวร้องถ้อยคำที่เราบอกเจ้าไว้ เจ้าจงว่า ขอทรงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ ข้าแต่บรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์และชาวกรุงเยรูซาเล็ม พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราจะนำเหตุร้ายมาถึงสถานที่นี้ อย่างที่หูของทุกคนที่ได้ยินจะอื้อไป เพราะว่าพวกเขาได้ละทิ้งเรา และได้ทำให้สถานที่นี้เป็นมลทินด้วยการเผาเครื่องหอมในที่นี้เพื่อบูชาแก่พระอื่นๆ ซึ่งตัวเขาเองหรือบรรพบุรุษของเขาหรือบรรดาพระราชาของยูดาห์ไม่รู้จัก และเพราะเขาได้ทำให้สถานที่นี้เต็มด้วยโลหิตของผู้ไร้ความผิด และได้สร้างปูชนียสถานสูงสำหรับพระบาอัล เพื่อจะเผาบุตรชายของเขาเสียในไฟ เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระบาอัล ซึ่งเราไม่ได้บัญชาหรือกล่าวถึงหรือได้นึกในใจของเรา ฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสว่า นี่แน่ วันเวลาจะมาถึง เมื่อสถานที่นี้จะไม่มีใครเรียกชื่อว่าโทเฟตหรือหุบเขาเบนฮินโนมอีก แต่จะเรียกว่าหุบเขาแห่งการฆ่า และในสถานที่นี้ เราจะทำให้แผนงานของยูดาห์และเยรูซาเล็มสูญสิ้นไป และจะทำให้เขาทั้งสองล้มลงด้วยดาบ ต่อหน้าศัตรูของพวกเขา และด้วยมือของบรรดาผู้ที่แสวงหาชีวิตของเขา เราจะให้ศพของพวกเขาเป็นอาหารของนกในอากาศและสัตว์บนแผ่นดินโลก และเราจะทำให้เมืองนี้เป็นที่น่าหวาดหวั่น เป็นสิ่งที่ถูกเยาะเย้ย ทุกคนที่ผ่านไปจะหวาดหวั่น และจะเยาะเย้ยความหายนะทั้งสิ้นของเขา และเราจะทำให้พวกเขากินเนื้อของบุตรชายและบุตรหญิงของตน และทุกคนจะกินเนื้อของเพื่อนของตน ในการที่ถูกล้อมและทุกข์ใจ คือที่ซึ่งศัตรูของเขา และผู้ที่แสวงหาชีวิตของเขาได้ข่มใจเขาทั้งหลาย แล้วเจ้าจงทำเหยือกให้แตกต่อหน้าต่อตาคนที่ไปกับเจ้านั้น และจงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เราจะให้ชนชาตินี้และชาวเมืองนี้แตกเช่นเดียวกับที่คนทำให้ภาชนะของช่างหม้อแตกจนซ่อมแซมไม่ได้อีก เขาจะฝังคนไว้ในโทเฟตจนไม่มีที่จะให้ฝัง พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะทำดังนี้แก่ที่นี่และแก่ชาวเมืองนี้ ทำเมืองนี้ให้เหมือนโทเฟต บรรดาบ้านแห่งเยรูซาเล็มและราชวังทั้งหลายแห่งบรรดากษัตริย์ยูดาห์ คือบรรดาบ้านที่บนหลังคานั้นเขาเผาเครื่องหอมให้แก่บรรดาบริวารแห่งฟ้าสวรรค์ และเทเครื่องดื่มถวายแก่พระอื่น จะเป็นมลทินเหมือนสถานโทเฟต จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองและพระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปร่วมกันในวันนี้นะครับ ได้พูดถึงแบบอย่างหรือตัวอย่างที่พระเจ้าได้ส่งให้เยเรมีได้นำมาเปรียบเปรยให้กับคนยูดาห์และคนอิสราเอลและบรรดาพวกผู้นำพวกปุโรหิตทั้งหลายได้มองเห็นภาพนะครับซึ่งโดยใช้วิถีชีวิตที่เกิดขึ้นในยุคนั้นในสมัยนั้นนั่นก็คือเรื่องราวของดินเหนียวที่อยู่ในมือของช่างปั้นหม้อนะครับโดยเปรียบเทียบว่าเมื่อช่างปั้นหม้อต้องการอยากจะปั้นภาชนะใดภาชนะหนึ่งแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้เป็นรูปทรงตามที่ช่างปั้นต้องการนั้นช่างปั้นหม้อก็ทุบดินเหนียวนั้นแหลกละเอียดไปนวดมันแล้วก็นำมาปั้นใหม่เป็นภาชนะตามที่ช่างปั้นหม้อต้องการนั้นก็เกิดประโยชน์ขึ้นมาได้เป็นสิทธิเป็นการตัดสินใจของช่างปั้นหม้อที่มีต่อดินเหนียวที่อยู่ในมือของเขานั้นก็เป็นบทเรียนที่พระเจ้า ได้ให้เยเรมีย์ได้นำมาสำแดงและเปิดเผยบอกกับคนยูดาห์และคนอิสราเอลให้รู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาไม่เป็นไปตามที่พระเจ้าได้ทรงประสงค์และได้ทรงกำหนดให้พวกเขาเป็นคือไม่ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าออกไปจากทางของพระเจ้าระวังให้ดีพระเจ้าจะกลับพระทัยเปลี่ยนแปลงในการปั้นก็คือจะนำให้เขาได้พบกับหายนะได้พบกับความเจ็บปวดเหมือนการที่ช่างปั้นหม้อกำลังทุบทำลายภาชนะชิ้นแรกที่เขาตั้งใจอยากจะปั้นแต่มันออกมาแล้วไม่เป็นไปดังที่เขาคาดหวังเขาจึงมีการทำลายภาชนะนั้นใหม่นะครับก็นำมานวดมาบีบมาทุบเสียใหม่แล้วก็ให้มันเป็นก้อนดินขึ้นมาใหม่แล้วก็ปั้นขึ้นรูปมาใหม่ให้เป็นภาชนะตามที่เขาพอใจตามที่เขาต้องการเช่นเดียวกันหากคนอิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าระวังให้ดีว่าพระเจ้าก็จะทำลายเขาจะให้เขาพบกับความสูญเสียและหายนะอย่างมากมายเพื่อเหมือนกับว่าพระเจ้ากำลังจะสอนบทเรียนเขาแล้วจะสร้างเขาขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในวิธีการที่เหมาะสมให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ดั้งเดิมที่พระองค์ทรงมีต่อชนชาตินี้นะครับ คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวัน ที่อธิบายเพิ่มเติมใน พระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง และพระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสามมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า มีประเด็นสำคัญที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่ศึกษาพระคัมภีร์ทั้งเล่ม และเป็นเรื่องที่บางครั้งคริสเตียนก็พยายามจะหลีกเลี่ยง ซึ่งในด้านหนึ่งนะครับเรายึดถืออย่างมั่นคงต่อแนวคิดว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและพระคุณ แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับเว้นแต่ว่าเราเป็นคนชอบเลือกรับรู้แต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะรับรู้นะครับเราก็จะต้องมาเผชิญกับความจริงที่ว่า เนื้อหาจำนวนมากของพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนั้น พูดถึงพระเจ้าที่ทรงใช้ความรุนแรงและเต็มไปด้วยพระพิโรธ เริ่มต้นที่เนื้อหาของวันนี้นะครับที่เราได้อ่านผ่านไป เราได้อ่านคำพยากรณ์ที่บอกว่าพระเจ้าจะทรงทำให้คนของพระองค์นั้นกินเนื้อมนุษย์กินลูกของตัวเองนะครับ เรื่องราวเป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร เรื่องแรกที่พระธรรมตอนนี้บอกเรานั้นก็คือความจริงที่ว่า พระเจ้าทรงมีสิทธิอำนาจเหนือทุกสิ่งอย่างสมบูรณ์นะครับ เป็นเรื่องของพระองค์ที่จะทรงตัดสินใจว่า จะบริหารจัดการจักรวาลที่พระองค์ทรงสร้างด้วยวิธีการอย่างไร และเราไม่สามารถที่จะท้าทายสิทธิอำนาจนั้นได้ ความจริงแล้วไม่ว่าจะมองในแง่หนึ่งแง่ใดก็ตาม เราเองเป็นได้แค่เปรียบเหมือนกับดินเหนียวที่อยู่ในมือของช่างปั้นหม้อนะครับ นอกจากนี้นะครับพระธรรมตอนนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความชั่วที่อย่างรากลึกของมนุษย์ เมื่อเราได้อ่านอย่างละเอียดลงไป เราจะเห็นชัดเจนว่าความน่าสยดสยองทั้งหมดนั้น มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการกระทำของมนุษย์เองทั้งนั้น แน่นอนว่าพระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้คนของพระองค์ได้รับแต่สิ่งดีๆเท่านั้น แต่ว่าข้อตกลงที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่การทรงสร้างก็คือ เราสามารถเลือกกระทำได้ทั้งความดีและเลือกกระทำความชั่ว ความอัศจรรย์ของพระกิตติคุณก็คือว่าพระเจ้าทรงพร้อมเสมอที่จะเปลี่ยนแปลงแผนการของพระองค์เปลี่ยนแปลงน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อให้โอกาสเรานะครับ ดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าให้ดีที่สุดดีกว่าที่เราจะกระทำการขัดขืนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้ามิเช่นนั้นแล้วเราก็จะต้องพบกับความยากลำบากเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปต่อรองกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเปรียบเสมือนกับดินเหนียวเนี่ยนะครับที่อยู่ในมือของช่างปั้นหม้อมันไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรว่าให้ปั้นฉันเป็นรูปนี้สิปั้นฉันเป็นทรงแบบนั้นสิอะไรแบบนี้นะครับคงทำไม่ได้เช่นเดียวกันเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปต่อรองหรือไปมีเงื่อนไขอะไรกับพระเจ้าองค์พระผู้สร้างของเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็มีข่าวดีนะครับว่าแม้ว่าเราจะกบฏต่อพระเจ้าหันหลังให้กับพระเจ้าและก็ไม่กระทำตามพระประสงค์ของพระองค์อย่างไรก็ตาม พระเจ้าผู้ทรงประกอบด้วยพระคุณอันมหัศจรรย์นั้นพระองค์ทรงพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแผนการของพระองค์ที่กำหนดไว้เพื่อที่จะให้โอกาสกับเราเสมอนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
โอ้ องค์พระเยซู ทรงเป็นผู้ที่ถูกใช้มา พระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระบิดาอยู่เมืองฟ้าใช้ให้มาเกิดเป็นคน เพื่อมาตายถวายบูชา มอบชีวานบริสุทธิ์ของตน เพื่อชดเชยชดใช้บาปคน ให้หลุดพ้นทุกคนนั้นตายฝ่ายวิญญาณ องค์พระ เยซูเป็นผู้ที่ไม่มีบาปยอมถูกทรมาน รับโทษบาปถึงประหาร ถวายการสิ้นชีวิต ยอมถูกตรึงตายบนกางเขนแล้วก็ทรงเป็นขึ้นมาจากตายอีกที ทรงมีชัยเหนือความตายอเวจีพวกมารผีทุกวันนี้ต้องกราบลง ในโลกวิญญาณหมู่มารและวิญญาณชั่วต้องกลัวในนามพระองค์ ได้ชัยตามประสงค์ ดำรงไปถึงนิรันดร์ องค์พระ เยซูเป็นผู้ที่ไม่มีบาปยอมถูกทรมาน รับโทษบาปถึงประหาร ถวายการสิ้นชีวิต ยอมถูกตรึงตายบนกางเขนแล้วก็ทรงเป็นขึ้นมาจากตายอีกที ทรงมีชัยเหนือความตายอเวจีพวกมารผีทุกวันนี้ต้องกราบลง ในโลกวิญญาณหมู่มารและวิญญาณชั่วต้องกลัวในนามพระองค์ ได้ชัยตามประสงค์ ดำรงไปถึงนิรันดร์